สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Empire Total War กับผมสลิปปี้นะฮะอยู่กับประเทศ พุเชียปักเซียทุสแซเอ้ย เยอรมนีครับ อะไรสักอย่างนะฮะ วันนี้ก็ มาเล่นเหมือนเคยนะฮะแต่ว่า คลิปที่แล้ว เรามาจบตรงคือผมตัด part นะฮะคือผมอาจจะยาวแล้วมัน ภาพกับเสียงมันไม่ตรงกันภาพกับเสียงไม่ตรงกันก็เลย ตัดมันออกนะฮะคือตัดส่วนนั้นออกไปเลย คือดูไม่ได้ดูไม่รู้เรื่องเลย เราจบกันตรงที่ เรายึดฮอลแลนด์ไปแล้ว ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะฮะ แล้วตอนนี้เราก็โดนออสเตรียประกาศสงครามนะ
Euer Lordschaft?
ย้ายสปาผมย้ายสปาไปตรงนี้นะเพื่อดูนะลาดดาว
Was wünscht ihr von Wie kann ich euch dienen?
แล้วก็ย้ายทหารตรงนี้มานิดนึง5กองผมจำได้
Oh,
นะฮะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะ
hallo.
ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะแต่ ยังไงก็มาผมเล่นต่อเลยมันไม่ห่างกันมากนะฮะเพราะว่ามัน ห่างกันไหมมันก็ไม่ห่างกันนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแค่กด enter แล้วผมก็แค่ย้ายทหารมาเฉยๆ
Euer Lordschaft?
แค่โดนประกาศนิดหน่อย โดนประกาศสงครามด้วย จากออสเตรียมาผมจะลองมาอาร์เซตินผ่านไป 11% นี่แหละ
Wird ein Mysterium bleiben.
โชคมันอยู่กับเรา สถิไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
Euer Majestät? Oh, hallo. Ich habe die Lizenz zu töten.
อ้าว โอ้ โดนจับได้นะ โดนฆ่าเลย ผมว่า ตอนนี้เราก็ ควรจะปลุกนิดหน่อยนะมั้งครับ ไม่เอาดีกว่าตั้งรับดีกว่า ส่งทหารไปหน่อย เฮ้ยโอ้พวกที่ว่ามันอยู่ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันจะมีกบฏนะกบฏนี่น่ารำคาญมากเลย แล้วผมก็ย้ายเจเนอเรลลองจากตรงนี้ไปตรงนั้นด้วยนะ เฮ้ย โอ้ยเงินหมด เงินเทิร์นต่อไปผมจะไม่มีนะ คือเหลือน้อยมากเลย มันมาตึงกำลังกันตรงนี้ ผมจะแบ่งทัพนะฮะ เราจะบุกนะด้วยทัพนี้ ดูแล้วมันก็ ยังพอสมน้ำสมเนื้อนะฮะ เอาส่งทหารที่เดินได้นะ เพราะว่าผมย้ายจากท่าเรือมาโดยตรง วงสอนตัวนี้เดินได้ ตึงกำลังนะ เทคโนโลยีก็โรงเรียนถูก กบฏ จัดเราฮะเล่นเราแล้วกบฏ เฮ้ยเหมือนนี้ โอ้ได้ 2,000 เลยเจม แล้วก็ลืมไปฮะเรือเราก็ ไปแล้วนะเอ้ยอยู่นี่ ไปนู่นนะไปนู่นตรงนู้นจะไม่มีคน หรือเปล่าเฮ้ยรีบไปกดผิดนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะเราใช้เวลานานกว่าจะไปถึงด้วย อะไรกับเค ผมว่ากดเองเถอะ เขาน่าจะบุกเขาต้องบุกทางเดียวนะเพราะมันมีทางเดียวที่จะให้เดิน ตอนนี้เราก็เหมือนจะโดนมหาอำนาจอย่างออสเตรียเนี่ยบุกนะ ก็สำหรับผมแล้วผมคิดว่า <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปะเขาจะย้ายขยายอำนาจของเขาก็ปล่อยเขาไปเรายิ่งเป็นเมืองเล็กๆคือเมืองเราไม่ใหญ่นะ ผู้เชียกับปักเซียนะปักเซียผู้เชียปักเซียเยอรมัน ยังไม่เรียกว่าเป็นเยอรมันนะ กลัวจังเลยเนี่ย กลัวโปแลนด์มากเลยเนี่ย มันล้อมเมืองตรงนั้นไว้ <laughs> มันยิ่งอยู่เมืองคนเดียวอีกจะส่งทหารไปต้องผ่านโปแลนด์ฮะ แต่อย่างน้อยเราก็เก็บภาษีเมืองเล็กนั้นได้ก็จะได้เงินขึ้นมา1,000 กว่าเป็น 2,000 แล้วเทิร์นต่อไป อ้าวตัวประกาศจากเมืองราชอิสระนะฮะน่าจะอยู่แถว นี้มั้งผมจำได้อยู่ธงมันเหมือนเคยเห็น รัฐอิสระนะฮะ คือเมืองที่ มันยังไงอ่ะมันก็อิสระนะฮะ ไม่อีกแล้วยังหน้าด้านอยู่ <laughs> หน้าด้านหน้าถดนะ เฮ้ย ได้ไอ้ศาสตราจารย์นะ
Ja.
อย่า
Aha, ein Ort des Lernens und der Kultur.
เนเธอร์แลนด์นะเป่ากบฏ โอ้กบฏอย่างนี้เลยเหรอ
Wir werden gewinnen! Glorreicher Sieg! Weitere Befehle? Marsch!
สร้างทหารคนฮอลแลนด์มาหนึ่ง
Bereit machen und Befehl erwarten!
ก็กบฏจะมานะ กบฏมาอย่างน้อยต้องมีทหารเตรียมพร้อม ประเทศไหนมันประกาศสงครามนี่เมืองนี้นะฮะ ดูกำลังคนแล้ว เราไม่ไหวนะ ส่งคนไป ปกป้องนะ แล้วเราเน้นให้เขามาตีเราดีกว่าเรามายืนตรงนี้นะ เหมือนว่าเราจะแบบจะบุกเขาแต่เราไม่ได้บุก <laughs> ตั้งรับตีอะตั้งรับตีก็มีชัยแล้ว เมืองหลวงนะเราต้อง ตึงกำลัง
Wie kann ich euch dienen?
จิโร่นะตรงนี้ได้ปะ
Noch etwas?
จัดเลยเพื่อนจัด เฮ้
Tod wird ein Mysterium bleiben.
ย ทำไมอ่ะ ผมคิดว่าผมเสี่ยงมาก เราบุกเลยปะ ปะ ผมจะเล่นเองนะฮะ ผมจะเล่นเองนะ เราไม่มีปืนใหญ่นะ ไปผมจัดให้ดู เสียงมากเลยนะ <laughs> ถามว่าเสียงมากเลยคนน้อยกว่าด้วย เป็นเขตประเทศเขาอีกถ้าเกิดโดนกบฏมาก็นั่นแหละจบ <laughs> กบฏมันมีอยู่ตลอดเวลาด้วย ประเด็น คือเวลาเรายึดแต่ละเมืองคนในประเทศนั้นยังไม่ปรับตัวนะฮะยังรักในชาติอยู่ มันก็เป็นปัญหาอยู่นะฮะว่าเรายังต้องมีคนในเมืองไว้จนกว่าคนในเมืองนั้นจะพอเริ่มคุ้นเคยกับเรา ก็เป็นเวลานานนะฮะ2-3 ปีก็น่าจะได้ 2-3 ปีก็ประมาณ4 ปีก็น่าจะ1 turn เอ้ย4 turn 4 turn จะ1 ปี โดยประมาณนะฮะเท่าที่ผมสังเกต ซึ่งเรากดไปเดี๋ยวก็ลืมมันเองนะฮะ ถ้าเงินเราเริ่มหมดก็ดูนะว่าเราเก็บภาษีหรือไม่ได้เก็บภาษีเมืองไหนบ้าง แต่ตอนแรกๆยึดอะ ถ้าผมแนะนำนะ อย่าเพิ่งเก็บภาษีนะให้คนมันปรับก่อน ปรับตัวแล้วค่อยกดเปิดนะฮะ ฮอลแลนด์ผมก็ทำนะคนอย่างน้อยมันจะได้ไม่กบฏมากไปฮะยังมีกำลังยัง พอรับได้นะ แต่ในกรณีของฮอลแลนด์นี่ศาสนามันยังเหมือนกันนะครับ แต่บางเมืองนี่ยังเคร่งศาสนานะสมัยนั้นยังถือว่าเคร่งศาสนาอยู่ ถ้าเราไปบุกด้วยศาสนาอื่นก็จะถูก ความ happy ก็จะถูกน้อยลงกว่าปกตินะหรือง่ายๆก็กบฏมากกว่าเดิม กบฏศาสนา ผมจะจัด แนว ง่ายๆ2ชั้นอย่างนี้แล้วก็บุกเข้าไปเลย ตั้งรับดีนะแต่ถ้าเราบุกดีก็มีชัยเหมือนกันนะ ถ้าใช้วิธีอย่างผมมามุ่ง หนึ่งกองแท้งหนึ่งกองปีนหนึ่งกองจริงหนึ่งกองเข้าปะทะ แต่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเจนโลไม่ต้องทำอะไรฮะยืนเฉยๆเนี่ยยืนเฉยๆยืนเอฟเท่ไง ขอเร่งนะ ทำไมเดินอย่างนั้นนะ เดินตรงๆไปเลย กองนี้จัดการนู่น เดินไปเดินไป คือคลิปของผมจะเน้นการ gameplay มากกว่านะฮะ ไม่เน้น นั่งกด auto นะฮะผมไม่ชอบเท่าไหร่ แถมเล่น normal ด้วย เปอร์เซ็นต์ชนะก็มีน้อยลง ถ้าถามผมว่าชนะไหมแมตช์นี้ <laughs> ไม่น่านะ ไม่น่าจะชนะแพ้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับ แพ้ก็จนนะ สถานะของผู้แพ้สงครามก็รู้ดีนะจน ก็ถ้าถามว่าจนไหมไม่ได้จนนะมันก็จะเป็นข้อดีเพราะไม่ต้องจ่ายค่าอะไร ที่จริงอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรกันเนี่ยฮะเร็วยิงวิ่ง หยุดยิงจบ มีเลยไปเลย เราไม่มีปืนใหญ่ด้วย ใช่ไหมครับป้องกันมันจะดีกว่าตรงนี้ โอ้กระตุก อะไรอ่ะ ไปยืนแท้งอันนี้วิ่งดิยืนเนาะนี่เดินโอ้โห ใครก็ได้มันไปทิ้งดิไอ้พวกที่เดินเนี่ย ไปไปไป นี่ลักลอบขึ้นนะ ไปจัดแถวอะตรงนี้ไปเสริม ผมต้องเล่นสองมือละ เฮ้ยผมไม่ได้เล่นเกมมือเดียวอย่างนั้น <laughs> คือยังไงอ่ะผมมือข้างซ้ายเจ็บอยู่ พอดีว่า แบกของแล้วมัน ของตกทับมือนะฮะเจ็บเลย โอ้โห เยอะมากผมหมายถึงบักนะ <laughs> ดูเนี้ย มันจะรอดยังไงเนี่ย ถ้ามีปืนใหญ่ยิงอัดๆตรงนี้ไปนี่หมดนะฮะหมดทั้งแถบหายไปหมดเลย เนาะขึ้นดิ มันลงมานะฮะไม่รู้มันลงมาทำไมเนี่ย มันยิ่งเสียเปรียบ ให้เราต้องมีทหารอยู่ใกล้ๆนะไม่งั้นมันจะรู้สึกอบอุ่นนะทหารแบบพวกที่มันวิ่งขึ้นไปมันจะตายอ่ะ ให้เขารู้สึกอบอุ่นนะฮะ ตอนนี้เพื่อนรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลังว่าเราเป็นแบบพวกไต่เชือกมาแล้วอ่ะ เนี่ยเขารู้สึกอบอุ่นนะเพื่อนก็บอกเฮ้ยไปตายไปตาย <laughs> ทุกคนมีความสำคัญหมดนะฮะ มีดเล่มเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะฮะ โอ้เมื่อกี้ธงขาวนะตอนนี้เป็นธงปกติแล้วคือกำลังยอมแพ้นะฮะ ธงกระพริบแสดงว่ากำลังยอมแพ้นะฮะ แต่พอเห็นเพื่อนเฮ้ยเพื่อนจริงช่วยอยู่เว้ย วิ่งเย้เข้าไปเลยฮะต่อไต่ขึ้นไปต่อฮะ ไต่ขึ้นตายอีกแล้วฮะ อาจจะเป็นเพราะเจเนโรมาใกล้ๆก็ได้ วันนี้ฮะยอมแล้ว กลับเลยฮะกลับมาไม่ว่าฮะ ทหารชาวบ้านปะไม่ใช่ทหารชาวบ้านนะ ทหารพวกที่ ปกป้องประเทศหรือทหารชาวบ้านนะปกติ บ้านจับปืนยิงไง ไม่ค่อยสำคัญมากนะแต่ว่า ในกรณีอื่นเอาไปวิ่งตายนี่ก็ถือสำคัญนะ หมายถึงวิ่งไปแทงนะวิ่งเข้าไปชน โอ้โอ้โอ้ frame rate ตก มันจะลงมาทำไมผมก็สงสัยอยู่ อยู่ข้างบนกำแพงกันดีกว่าอยู่ข้างล่างอีก ผมจัดสวนไว้อย่างดีเลยสวนลูกกระสุนนะ ขึ้นไปหน่อยปะ โหคนเดียวมันยังเหลืออยู่เหรอ โหไอ้นี่แม่งกล้าหาญว่ะ โหดูโอ้โหอัลโลนะโอ้โหไม่จำหน้าที่ใครก็ได้ยิง headshot มันทีเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหแม่งยิงไม่โดนอีก เฮ้ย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 ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเอ้ยก้มหลบก้มหลบ กระโดดจริงกระโดดจริง เกี่ยวปะไม่เกี่ยว เฮ้ยยิงไม่โดนดิดูอะตรงนั้นอะตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะเพื่อนตรงนั้นเห็นปะเห็นปะ โอ้โหทำไมมันยิงไม่โดนวะเนี่ย โอ้โหทหารผม คิดทหารชาวบ้านเนี่ยโอ้เย่ วิ่งก็ไปแล้ววิ่งก็ไปแล้ว วิ่งก็ไปชุบตายโอ้โหหมดศักดิ์ศรีเลย เท่ตั้งนาน <laughs> ทิมทีเดียวตายโอ้โห มันจะกลางสี่เหลี่ยมทำไมเนี่ย โชว์ไงว่ามันโชว์ งงมากเลยผม งงกับคอมแล้วเริ่มงงกับคอมแล้ว โหเป็นโอ้โหตั้งเยอะเนี่ย โหสองแง่แล้วเฮ้ยขึ้นไปช่วยดิ เฮ้ย เฮ้ยย้ายมันไปบุกนะฮะมันโอ้โหสามบัง โอ้ ผมจับมันไป support แล้วก็ไอ้นั่นฮะ ไม่ต้องหรอกฮะ ดาบไปปืนแล้วบวกเลย โอ้ย frame rate ไงดีเนาะ แล้วทำไมยืนเอ็งเมงกันอย่างนี้ บวกไปแล้วอ้าวเข้าไปเลย เนี่ยมีดเข้าไปเลย เปิดประตูดิ โอ้โหผมเล่นมากี่นาทีแล้ว น่าจะ15 นาทีแล้วนะ นี่แค่บุกนะเนี่ย โอ้ผมบอกเลยนาน เดี๋ยวก็โดนตั้งรับนะฮะ รอเขาบุกมาอีกนะฮะ ว่าเขายังมีกองกำลังเหลืออยู่ จบไปได้สวยฮะการบุกครั้งนี้ผมถือว่า ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะตอนที่สามบั้งนั่น ใกล้ตายแล้วเราไม่ควรบวกให้เขาคนเติบจะหนีไปอย่างนั้นนะฮะมันไม่ดีเขาอาจมีสิทธิ์ ไม่กลับมาในกองทัพเราอีกเลยสามบั้งนะโอ้โหดมากเลยนะตอน ที่เรา ไงฟื้นฟูเขาให้เต็มธงอีกทีนะฮะจะเก่งมากๆด้วย น่าเสียดายนะแต่ว่าจากน้อย เราก็ชนะนะฮะ <sighs> ออสเตรียนี่ผมบอกเลย ยังพอดีนะฮะเพราะไม่ค่อยมีพันธมิตรมากเรามีตุรกีที่บุกอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นโปแลนด์กับรัสเซียแล้วก็ผมนี่หนาวเลย หนาวมาเลยนะฮะเพราะมันอยู่ทางเหนือนะมันหนาวเลย <laughs> รัสเซียนี่คือชื่อเรื่องหมีขาวอะ หมีขาวรัสเซีย หนาวเลยหนาวเลยผมนี่หนาวเลย ยังอยู่นะ ยึดครับ ซ่อม ก่อนนะแล้วก็ โอ้เงินหมดเลย อ๋อก็
Unverzüglich. Ein Ort des Lernens und der Kultur.
ที่จริงเอาพวกนี้มันไปบวก
Mit eurer Erlaubnis. Ein Ort des Lernens und der Kultur.
ไม่นั้นก็ได้นะ ฮะ ไปอยู่กับเชนโล แต่ว่าจะลองดูอยู่แต่ไม่มีอาจารย์ศาสตราจารย์คนไหนที่แบบ มาบวกกองกำลังของผมได้เลย และตอนนี้เงินเราก็หมด <laughs> อยู่40ทอง โอ้สะพายนะเมื่อกี้ ทหารไปเยอะเลย เฉพาะกอง20เนี่ยน่าจะกินเยอะที่สุดนะฮะเราก็ต้องกดเธอนะเราไม่มีแล้ว